ค่ะอยู่กับสมร ชาแนลป้าก็ซื้อเครื่องครัวมาแล้วนะคะ FC สวยเลยนะคะ เครื่องครัวป้ามาแล้วนะคะ
ประกาศแล้ว บอกว่าเปรี้ยวน้ำแดงให้สักแก้วนึง นักข่าวผู้โชคดี
ไม่ได้นะคะ FC มันหนัก ยายจะไปช่วยยกมันยกไม่ขึ้นนะคะ มันหนักมาก มันเป็น100 กิโลเนาะ มันเลยยกไม่ได้50 โลต่ำสุดก็เยอะอยู่นะคะ
แดง
นี่นะคะมาแล้วนะคะ ที่จะทำครัวนะคะ ปูกระเบื้องนะคะปูยาแนว กระเบื้องปูพื้นนะคะ แล้วก็มียาแนวด้วยนะคะ
ตรงไหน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 
กระเบื้องนะคะ นี่นะคะ ช่วยกันยกยายจะไปยกแต่มันยกไม่ขึ้น
หนักตรงไหน
วันอาทิตย์
อย่าให้ได้ทำ เซ็นอยู่เซ็นใจเย็น
โอ้ได้กี่ล็อกแล้วเนาะโอ้ โอ้ได้กี่ล็อกแล้วโอ้ โอ้กำลังทำขมมขม้นอยู่นะ โอ้ก็จากทำให้เป็นก็ทำเป็นนะคะ FC นะคะ มีลุงอยู่นู่นนะคะ ลุงกำลัง ก่อบล็อกนะคะ FC นะคะ ก่อบล็อกครัวนะคะ
พี่เรานั่งก่อนนะ
ทำครัวให้ป้าแตนนะคะ
ป้าจัดเต็ม
ทำครัว
เขาฝึกลมปาน
ป้าจัดมาแล้วนะคะ มีกระเบื้องใบอย่างสวยเลย
รถเนี่ย
ฝากติดตามช่องโอสตอรี่เลยนะครับ ผมจะลงคลิปที่หลังเพื่อนตลอดเลย
เพราะโอ้ทำงาน นาช่องอ้วน
จริงก็บอกว่าใครลงเร็วจะไม่รู้แล้วดู
เขาลงเขาดูคนลงช้าเดี๋ยวนี้น่ะ
อย่าเด้ออย่าเด้อคอยผสมปูนเด้อ
ลงเร็วเขาก็เบิร์นเลย
ผสมปูนเด้อ
แม่นประคันที่
อย่านะอย่านะ อย่าเล็งมาทางนี้นะ
ที่ไปตั้งกล่องมาจะพอ
หมุนเลย
อย่านะเดี๋ยวนะเรามาแล้ว
นี่นะครับก็
มานะมานะ
ล็อกที่3แล้ว
อะไรเด้อ
โอ้ทำเองใช่ไหมเนี่ย
ทำตรงครับ
อุ้ยฝีมือ
ทำตรงครับ
เยอะเลยนะคะ ป้าสั่งมาเต็มไปหมดเลยนะคะ จัดใหญ่จัดเต็มนะคะ ครัวป้าแตนนะคะ
บล็อกที่สามครับทุกคน
ก่อบล็อกก็ได้เยอะแล้วลุงก็อยู่ข้างนอกนะคะ
ล่าสุดมีคนจองตัวแล้วนะครับผม จองตัวไปทำบ้านต่อนะ
อันนี้งานในร่มนะคะ ลุงไม่ต้องตากแดดงานในร่ม
สำหรับคลิปนี้ก็นะคะประมาณนี้นะคะ ลืมดูกันนะคะกระเบื้องนะคะกระเบื้องมาแล้วแล้วก็
กระเบื้องเยอะเลยนะคะ มีปูนยา ปูนที่เขาแปะกระเบื้องนะคะนี่ กับยาแนวนะคะ ปูน ไว้สำหรับปูกระเบื้องนะคะ
โอ้โห
ปูนกาวนะคะ
บอกเลยว่าไม่มีใครทำนอกจากพี่ปูหลายคนแล้ว นั่นแหละ ใช่
ทำไมไม่ทำอ่ะ
ฮะ
ทำเราไม่ทำอ่ะ ทำไมเราไม่ทำอ่ะ
เอาแล้วอะไรอ่ะ
ขับอย่างเดียวใช่ไหม ขับอย่างเดียวค่ะ
ขับอย่างเดียว
นู่นนะคะลุงก็ทำอยู่ตรงนู้นนะคะ FC นะคะ ลุงขยันมากนะลุงพล โอ้
ขอบคุณป้าดาเด้อเพราะว่าลงสละให้แล้ว
เหรอ
จ้ะขอบคุณนะคะที่มาช้าจ้ะ
ขอบคุณที่มาช้า
จ้ะดีใจมาก
เห็นป้าดาอยู่ที่ใครเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
อยู่ที่ใครอะป้าดา
อยู่กับแม่ถิ่น ก็ขอขอบคุณคุณนะคะ
นี่นะคะ นี่แม่ดามารับเงินเดือนแล้ว
ที่เมตตา
เอาน้ำอย่าน้ำตาไหล <laughs> อย่าน้ำตาไหล
น้ำตาไหล เดี๋ยวจะไปรดน้ำต้นไม้ก่อนดอกไม้ก่อน ก็อยู่ทางนี้ก็คนเยอะแล้วเนาะ ทางนี้ก็
แม่ดามารับเงินเดือนนะคะ ดีใจนะคะ ได้เงินเดือนนะคะ
ก่อนที่จะมืดนะคะ
เอาสิไปทางไหนก็ไปบังกล้อง
เจอแล้วทางมายืนบังอีกเลย
อย่าร้องอย่าร้อง
แม่ดามาที่หลังสุดเลยนะคะ
5 โมงยังครับ
ยังค่ะ
3 โมงครึ่งไง
จะไปทำอะไร5 โมง
ไปตัดผม
ยังเลยยังไม่ถึง4 โมงเลย
มันก็เป็นเหลวเหลว
เนียนคลิป โอ้ทำเป็นนะคะ FC สุดยอด
ยัง
เอาพี่มืดมาแล้ว
ฮะไหน
นี่
ไหน
เสื้อเขียวๆนะ
โอ้เมื่อไหนเนี่ย
นี่ไงมืดไหมล่ะ
โอ้เมื่อตึบ
มืด มืดตึ๊บเลยเนี่ย
จะเป็นอะไรไม่รู้เรื่อง
เสียดายเขาไม่ให้เปลี่ยนตัวนะเสือ
มาไหมพี่เสือมาลองทำดู
เขาน่าจะเปลี่ยนตัวซะ
มา
เหมือนคราวที่แล้วน่ะโอ้โห
มา ผมจะสอนให้เร็วๆจะปั้นนี่เอง หลังจากที่ผมรักจำมาตั้งนาน
เสือทำเป็นด้วย ถ้าเสือทำได้เนี่ยโอ้โหสุดยอดนะนี่ ทำได้สักแถวหรือยัง เขาทำได้สักแถวหรือยังนั่น
โอ้ยครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ้ว่าจะบังยายสมอนซะหน่อย
เอาบัง
เพราะว่ายายสมอนเราเคยบังคนอื่นก็ลองจะบังลองดูนะ
ทำไปเลยไม่ยาก
บังเลยใช่ไหม ยายสมอนร้องจ้าแล้วนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้นะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นี่นะคะโอ้นะฮะ
สนับสนุนก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของมนโอมนะคะ
โอ้หันหน้าใหม่โอ้หือใหม่สิ โอ้เอาท่าเมื่อกี้ใหม่ โอ้หันมาใหม่
พูดเล่นโอ้โหหยอกเล่นแค่นี้เอง
ไม่ทัน
คลิปแล้ว คลิปแล้วเนี่ยคลิปแล้ว40แล้วคลิปแล้ว30ยัง
30 ที่ไหนเขาไม่ได้ถ่ายนางรำเขาเอาแค่คลิปเดียว
ฮะ